ทำไมบั้งไฟพญานาค จึงขึ้นเฉพาะขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เท่านั้น กดติดตามตาเฒ่าไว้ ตาเฒ่าจะเอามาเล่าให้ฟังครับ
ทำไมบั้งไฟพญานาค จึงมีขึ้นเฉพาะวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เท่านั้นของทุกๆปี ที่ฝั่งโขงจังหวัดหนองคาย วันนี้ตาเฒ่าจะเล่าให้ฟังครับ ตำนานลี้ลับพญานาค และบั้งไฟวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ริมฝั่งโขงในค่ำคืนเดือนเพ็ญ มีแสงไฟลึกลับผุดพุ่งจากกลางสายน้ำขึ้นสู่ท้องฟ้า ปรากฏการณ์นี้ ชาวบ้านเรียกว่า บั้งไฟพญานาค เรื่องเล่าอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสืบทอดมายาวนานหลายร้อยปี เชื่อกันว่าเป็นการบูชาของพญานาค ผู้เฝ้าปกปักรักษาแม่น้ำโขง และเป็นผู้ศรัทธาอย่างแรงกล้าในพระพุทธศาสนา ตามพุทธตำนาน เล่าว่า พญานาคผู้ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มน้ำโขง เคยมีความปรารถนาจะบวชในพระศาสนา แต่เพราะตนเกิดเป็นสัตว์นาค จึงไม่อาจบวชเป็นพระสงฆ์ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสสอนว่า ถึงแม้จะไม่ได้บวช แต่ก็สามารถแสดงศรัทธาด้วยการทำบุญ กุศล และการปกปักรักษาพระพุทธศาสนาได้ ตั้งแต่นั้นมา พญานาคทั้งหลายจึงถือเอาการสร้างบุญถวายแด่พระพุทธองค์เป็นพันธกิจสูงสุด โดยเฉพาะในวาระสำคัญของพระพุทธศาสนา วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด หรือวันออกพรรษา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากการโปรดพระมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมายังโลกมนุษย์ ณ เมืองสังกัสสะ เมื่อพระองค์เสด็จลงมา เหล่าเทวดา มนุษย์ และพญานาคต่างพร้อมใจต้อนรับด้วยความปีติยินดี พญานาคแห่งลุ่มน้ำโขงจึงแสดงความศรัทธาอันแรงกล้า โดยเปล่งพลังฤทธิ์ให้เกิดดวงไฟพุ่งขึ้นจากกลางสายน้ำ ลอยขึ้นสู่ฟ้า เพื่อถวายเป็นเครื่องสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และด้วยเหตุนี้ การจุดบั้งไฟพญานาคจึงเกิดขึ้นเพียงปีละครั้ง ในคืนเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เท่านั้น ลักษณะของบั้งไฟพญานาค ไฟที่พุ่งขึ้นมาจากสายน้ำโขง ไม่มีเสียง ไม่มีควัน ไม่มีเชื้อเพลิง แต่กลับสว่างไสวคล้ายดวงดาวที่ลอยขึ้นทีละดวง บางปีขึ้นหลายร้อยดวง บางปีขึ้นเพียงเล็กน้อย ทั้งหมดขึ้นอยู่กับพลังศรัทธาของผู้คนที่มาร่วมสักการะในค่ำคืนนั้น ผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อว่า หากปีใดมีคนตั้งใจทำบุญมาก ไฟพญานาคจะขึ้นงดงามตระการตา แต่ถ้าปีใดผู้คนละเลยในศาสนา ดวงไฟก็จะลดน้อยลง ความหมายเชิงลึก บั้งไฟพญานาคไม่ได้เพียงเป็นปรากฏการณ์ลึกลับ แต่ยังแฝงความหมายลึกซึ้งทางศาสนา ดวงไฟเปรียบเสมือนเปลวแห่งศรัทธาที่ลอยขึ้นสู่พระพุทธเจ้า แม่น้ำโขงคือเส้นแบ่งระหว่างโลกมนุษย์และโลกนาค คืนวันออกพรรษาคือวันที่โลกสวรรค์ โลกมนุษย์ และโลกนาค พร้อมเพรียงกันแสดงความเคารพต่อพระศาสนา จึงไม่น่าแปลกใจที่พิธีกรรมนี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในตำนานลี้ลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งลุ่มน้ำโขง ทุกค่ำคืนเพ็ญเดือน สิบเอ็ด ผู้คนนับหมื่นจะเดินทางไปริมฝั่งโขง เพื่อรอคอยดวงไฟแห่งศรัทธา บั้งไฟพญานาคที่ไม่เคยเสื่อมสูญ ไม่ว่าจะเป็นเพียงตำนานหรือความจริง สิ่งหนึ่งที่ทุกคนยอมรับคือ มันคือสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ที่พญานาคถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคือปาฏิหาริย์ที่ยังคงปรากฏในหัวใจของผู้ศรัทธามิรู้ลืม
ข้าคือเจ้าแห่งบาดาล ศรีสุทโธนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ ข้าจะคุ้มครองทุกคน
ให้พ้นภัยอันตรายทั้งปวง จงน้อมจิตถึงข้าแล้ว กล่าวคำว่า สาธุ สาธุ สาธุ